หืม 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 เมื่อกี้เขาเรียกเราว่า รุ่นพี่เหรอ มันยังไงกันแน่วะ หรือเพราะว่าเป็นหนุ่มมัธยมเหมือนอ่ะ หรือเพราะว่าเป็นหนุ่มมัธยมเหมือนกัน ก็เลยอาจจะเรียกว่า พี่จ๋า หืม ถึงฉันจะไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ตอนนี้ฉันก็ยังมองว่าเขายังน่ารัก แถมดูดีเหมือนเดิมด้วยสิ รุ่นน้องคนนี้ของผมจะแต่งหญิงในอีกครั้งไอ้สัตว์เอ้ย รุ่นน้องคนนี้ของผมจะแต่ง หน้าตีลิ้นจริงๆนะครับ ลิ้นเนี่ย คือถ้ามันพลาดยาวเนี่ยก็พลาดไปเลยนะครับ รุ่นน้องคนนี้ของผมจะแต่งหญิงอีกครั้งในหนึ่งร้อยวัน หนึ่งร้อยวัน ก็แปลก <laughs> รู้สึกอายนะครับพอมีคนได้ยินรู้สึกว่าเหมือนมีคนได้ยินอยู่ อยู่ด้านล่างนะครับ เอาใหม่รอบหนึ่งมา รุ่นน้องคนนี้ของผมจะแต่งหญิงอีกครั้งในหนึ่งร้อยวัน ก็ หนึ่งร้อยวัน ก็โอเคนะ ก็ ก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่ากูต้องรอพวกมึงไปเนี่ยเหี้ยรถไอ้สารเลวเว้ย เบื่อเนี่ย ทุกคนเห็นไหมครับ ได้ยินไหมฮะ ได้ยินใช่ไหมทุกคน ผมจะใส่เสียงนี้ไว้ตรงเบื้องหลัง แล้วพวกคุณจะต้องฟังผม เออ นี่คือสาเหตุว่าทำไมผมถึงออกคลิปช้าไงฮะพวกพวกรถนี่ น่าเบื่อน่าเบื่อรถพวกเนี้ยมาดีๆ มาดีๆ รุ่นอ่า รุ่นน้องคนนี้ของผมจะแต่งหญิงอีกครั้งในหนึ่งร้อยวัน รุ่นน้องคนนี้ของผมจะแต่งหญิงอีกครั้งในหนึ่งร้อยวัน จบ ปิดจ็อบครับ บาย